หิวนมแล้วบ่ใบบุญบ่ใบบุญเพิ่นก็มาแหละพ่อแม่พี่น้องหิวนมบ่เนาะหิวนมอยู่บ่สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับไผคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกลับสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นผังลาวผังไทยภาคอีสานบ้านเฮาหรือว่าต่างประเทศสาวแตงขอกลับคำว่าสบายดี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้ะ เอฟ ซี ที่เป็นที่รักและเคารพอย่างยิ่งเนาะจ้ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้ะบรรยากาศยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสี่โมงครึ่งเนาะจ้ะหิวแล้วบ่าวใบบุญบ่าวใบบุญเพิ่นก็หิวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้สาวแตงก็เฮ็ดอิหยังเพื่อสิแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ก็สิมาออกมาฮดผักฮดหมี่สาวแตงนั่นแหละเนาะเจ็บท้องกระเพาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเจ็บแห้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะสาวแตงก็กินยาหากะไข้แหน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องก็สิออกมาฮดผักแล้วก็สิมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิส่งนมป้อนเพิ่นแล้วก็สิมื้อเนาะจ้ะ ป้าไปฮดผักฮดหมี่น้ำสาวแตงเนาะจ้ะผักที่ปลูกไว้อยู่หัวโพนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องลมแห้งๆพ่อแม่พี่น้องมานี่ค่ะ หิวละเพิ่นเห็นสาวแตงแล้วก็แล่นหับเลยได้พ่อแม่พี่น้องบ่าวใบบุญก็ได้เพิ่นหิวเนาะไปเบิ่งไปโซนน้ำกันเลยจ้ะไปฮดผักน้ำกันเนาะจ้ะ ไปไปน้ำกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไกลดอกผักก็อยู่ใกล้ๆเที่ยงนี่แหละเนาะจ้ะ บ่าวใบบุญเพิ่นก็สิแล่นมาเหยียบลุ่มมักโมได้ใบบุญ มักโมนี่สาวแตงฮดแต่เช้านี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องมีสาวนิงเพิ่นมาฮดซอยเนาะจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้อง มักโมสาวแตงกันเนาะจ้ะ เห็นมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ กำลังงามเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ลุ่มน่ะก็งามเนาะจ้ะผู้บ่าวใบบุญเพิ่นก็นำสาวแตงได้พ่อแม่พี่น้องผู้เนาะใบบุญ เพิ่นก็นำสาวแตงได้พ่อแม่พี่น้อง หิวไว้นะ <laughs> นี่แหละส่วนผักสาวแตงก็บ่ได้ไกลดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะ มักโมสาวแตงฮดแหล้วเนาะมาเช้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มักโมก็งามอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนผักสะแตงก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะสะแตงก็สิมาโฮดเห็นว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เอาก็สิมาโฮดผักน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะจ้ะ <laughs> ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะผู้บ่าวใบบุญเพิ่นก็ได้นำสะแตงมาอยู่เนาะ สะแตงสิลงไปตักน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นผักบงสะแตงปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องสะแตงจะให้เบิ่งกับผักสะแตงโฮดผักหยังแหน่เนาะอันนี้ก็สิเป็นผักอีตู่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะผักอีตู่จ้ะแล้วก็ ต้นหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงหากระปลูกเนาะจ้านี่เนาะ นี่แหละสวนที่สแตงสิโฮดเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องผักบัวเนาะ ผักบัวและอันนี้ก็สะระแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ สะระแหน่ก็ได้สะระแหน่ก็ได้เนาะจ้านี่แหละสวนที่สแตงปลูกไว้ก็สิโฮดเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาโฮดผักยำแลงเด้อจ้ามื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาไห่มานายำแรงๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สิเป็นผักกาดหินหรือผักกาดตดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หอมป้อมเนาะจ้ะ พุ่นแหละสแตงก็สิฮดเบิดพุ่นแหละจ้ะผู้สแตงก็ปลูกหลายเติบเนาะจ้ะพุ่นแหละ เป็นเบี้ยหมักพริกหมักพายสแตงอะไรพ่อแม่พี่น้องนี่กกหอมเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาฮดกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาสิลงไปตักน้ำกันพ่อแม่พี่น้องตักอยู่ผายนี่แหละเนาะจ้ะ สิฮดเบี้ยหมักโม่น้ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่น่าจะเบี้ยหมักโมสแตงก็ได้แดดย้ำแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดสี่โมงครึ่งเนาะจ้ะนี่แหละหม่องตักน้ำสแตงก็ได้ อย่างไปตักน้ำอยู่พายแล้วพ่อแม่พี่น้อง พายสแตงก็แห้งหลายเติบแล้วเนาะจ้ะ ลมวีวีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ดูแลสุขภาพน้ำเด้อจ้ะสแตงเป็นห่วงเนาะจ้ะ นี่แหละสแตงสิตักน้ำอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำพายก็แห้งหลายเติบเนาะจ้ะ นี่หมองตักน้ำสแตงเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง ฮดพักกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องตักมาเลยกันเนาะจ้ะ มาฮดน้ำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฮดพักย้ำแรงๆเนาะจ้ะ นี่สิเป็นผักกาดพ่อแม่พี่น้อง ฮดพักย้ำแรงๆนะจ้า บ่ได้หนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันนี่ฮ้อนนะจ้ามันนี่เนาะ มันนี่ก็ฮดผักบัวนะพ่อแม่พี่น้องผักบัวก็มีหญ้านะพ่อแม่พี่น้องถอนถิ่ม ถอนหญ้าถิ่มกันพ่อแม่พี่น้อง จังสิฮดเนาะจ้า หนาวบ่เนาะผังไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมวีวีเนาะบ้านสแตงเนาะ ลมวีวีก็บ่หนาวดอกพ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็งามมาลีเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงเอาขี้แบ้มาใส่เนาะผักบัวหญ้าก็งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถอนหญ้าทิ่มน้ำพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้งามๆเนาะจ้ะ ถอนแล้วก็ฮดน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะฮดผักน้ำกันยำแรงๆเด้อจ้ะ ฮดผักบัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮดผักน้ำกันเด้อจ้ะ น้ำก็เย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เย็นเป็นตะอาบได้พ่อแม่พี่น้อง ผักบัวปลูกก็ลายนานอยู่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฮดผักอีตู่พ่อแม่พี่น้อง ผักอีตู่กำลังแตกเนาะจ้ะ หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สแตงวัน รอบที่หนึ่งหาหมดกินเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องหมดเจาะเบิดสแตงซื้อมาหวานใหม่อีกผักบัวพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะ ผักบัวแล้วก็อันนี้ผักบ้งพ่อแม่พี่น้อง ฮดผักบัวเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผักบัวปลูกไว้หลายหนานนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องไปตากินกับข้าวปุ้นนะจ๊ะนี่เนาะปู๊ตึ หอมนะพ่อแม่พี่น้องค่ะสแตงบ่ได้เด็ดได้ ค่ะยังหอมนะพ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็ขึ้นคือกันนะพ่อแม่พี่น้องสะระแหน่ก็ได้เนาะ งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สแตงก็ตุ้ย เหยียบคันนี่เจือนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักชี มันไหลได้พ่อแม่พี่น้อง ตุ้ยอลิอหลอเนาะ งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะระแหน่สะแตงเนาะงามอลิพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดน้ำยาป่ากินแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดก่อนสะแตงสิเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำยาป่าใส่ผักสะระแหน่หลายๆเนาะจ้ะแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นเบี้ยหมักพริกสะแตงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะกำลังแตกพ่อแม่พี่น้องกำลังออกเนาะจ้ะ โอ้ยสิค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบี้ยใหญ่สะแตงก็สิขุดหลุมปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบี้ยใหญ่ก็พอดีสิปลูกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันกำลังแตกเนาะจ้ะกำลังแตกบักลายหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องฮดผักก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็โทษเด้อจากคำพาดอาชีบสัตว์เนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงที่เบิ่งว่าฮดแล้วแล้วเนาะจ้ะนี่สิเป็นเบี้ยหมักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังแตกเนาะจ้ะ นี่ผักบัวพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ฮดแล้วแล้วเนาะอันน่ะ ทั้งหน้ากะอ้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงปลูกไว้เนาะ ก็ฮดผักก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ำพอดีเนาะเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้บัดนี้ผักซีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ก็หดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเปียกเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ ก็เป็นผักกาดหินนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้หัวโพนสแตงผักรวมมิตรพ่อแม่พี่น้องก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ นี่ก็ผักซีลาวพ่อแม่พี่น้องก็โทษเด้อจ้ะภาพมืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำไว้แต่นอกเพอเขาเดียวเนาะจ้ะสแตงก็สิแล่นเมื่อคือกันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืดตื้อๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสแตงหดพักก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ามืดแล้วพ่อแม่พี่น้องขอโตแล่นเมื่อแล้วบัดนี้เนาะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่งนมให้บ่าวไปบุญกันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องหดพักก็ได้ค่ำไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพอข้าวเดียวเนาะจ้าจังใดก็ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อสแตงเป็นห่วงเนาะจ้าปีใหม่นี่สแตงก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเฮงเฮงรวยๆเด้อสิ่งใดบ่ดีก็ขอให้เบิดไปในปีเก่านี่เด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตความโชคดีความเจริญความมั่งคั่งเนาะจ้า คิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาเด้อจ้าเฮงเฮงรวยๆเด้อสำหรับมื้อนี้สาวแตงกะสิขอลาแล้วเด้อ สบายดีสวัสดีจ้า